สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวญ้อพอกะเทินจ้า พี่น้อง พี่น้อง คึดฮอดเห็ด พี่น้องเอ๋ย สิพาเดี๋ยวไปหาเห็ดอีกกับหลานสาวเด้อจ้าเด้อ ไป น้องแมว วันนี้เราไปสองคนนะจ๊ะ พี่สังนะเธอ
กะยังไง
ป๊าติ
ได้แค่เมื่อวานนี้
บ่เต็มบ่มาแม่นบ่มื้อนี้
น้อยแม่น
เออ โอเค เอาเต็มกะยังได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งกะยังหลานค่อย นี่เห็ดงามๆ สองดอกเด้อพี่น้อง ยังแข็งๆ อยู่ มาแล้วจ้า มาแล้ว มื้อนี้คนบ่มีพี่น้อง มีอยู่สองตัว <laughs> มื้อนี้คนบ่ค่อยมี เว้าผิด คนไม่ค่อยมี พอดีเพิ่นลงวัดเนาะ เพิ่นลงวัด เฮาก็ลงอยู่เด้อ ไปวัดแล้วเฮาก็จังได้พาเดี๋ยวมาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บุญห่อข้าวสากเด้อจ้า บุญข้าวสากมื้อนี้ ป้า มื้อนี้ค่ะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง นี่ มีแต่ดอกงามๆ เลยมื้อนี้ค่ะ คัดสรรเอาเลย เบิ่งกะยังหลานสาวค่อยสะก้อนผู้ ส่ำกะเป้นี่ เดี๋ยวเก็บอันเห็ดหาดให้เพิ่นก่อน นี่ เห็ดหาด อันนี้เห็ดหาด เห็ดหาดสีส้ม ป้า หนูแมวบ่เห็น หนูแมวบ่เห็น เห็ดแดง พี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง นี่ เห็ดแดง อันนี้ดอกนี้ นี่ อันนี้ฮะ ดอกจูมคักแท้
โอ้ สองดอกพุ้นนะ
อ้าว
สมพ่อเขาจังเขี่ยเนาะ
เออ เขี่ยพอได้ดอกจูมเด้ ดอกจูมดอกงามจ้ะ พอดีแกงอะ ดอกละคำ ดอกละคำ สามดอกคำ ดาคำแพง พี่สังคือวีวับวับแล้วบัดนี้ เอาเห็ด เอาเห็ด เอาผล นี่พี่น้อง ตรงนี้สามดอกเด้อพี่น้อง นี่จ้า สามดอกงามๆ สามดอกงามๆ จ้า นั่งลงกะตาใส่แม่กะ หาเสาะไปพี่น้อง หาส่อง หาส่องไป นี่ ตาสอดส่องไป ดอกนี้งามๆเลยจ้ะ ดอกงามๆเลยพี่น้อง ดูมีโผล่บ่ เห็น นี่ น้อง เราเห็นนะคะ เราต้องสะเด้อพี่น้องเด้อ เขี่ยหา มันต้องมีคู่ ยังแข็งๆอยู่ นี่จ้า สองดอก นี่ ทุกคน สาวญ้อสิให้เบิ่งอันนี้ พี่น้อง นี่ เห็ดโคก เห็ดโคก เห็ดข่าเนาะ นี่พี่น้อง สะออนแท้ เป็นแต่สะออนแท้พี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกบักใหญ่ บักใหญ่ บักใหญ่ สาวญ้อบ่ได้เอาละจ้า นี่เห็ดหน้าเขียว พี่น้อง หน้าเขียวพี่น้อง สองดอก สามดอกจ้า นี่ สามดอก ดอกจูมหนึ่งดอก จูมหนึ่งดอก เห็ดหน้าเขียวแมว โอ้ย ว่าจะบ่หมานแล้ว มื้อนี้ยังหมานอยู่ หมานอยู่ พี่น้อง นี่เลยจ้า เห็ดวันนี้ เบิ่งเสียงคนเอ้อเอ้อหาเดียวพี่น้อง มื้อนี้กับป่าแตกอีกแล้วจ้า เห็ด เห็ด เห็ดหน้าหมอง หน้าหมองเหมือนสาวญ้อเลย โอ้ นี่ ดอกน้อยมัน อันนี้เห็ดขาวดินจ้า นี่ เห็ดขาวดิน ตุ่มจ้า ตุ่มตุ่มพี่น้อง ตุ่มตุ่ม นี่ เลาะไปไกล เห็ดออกนะโมนี่ นี่ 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 ดอกงามๆ จ้า โอ้ ลุกก็โอย นั่งก็โอยเลยได้บาดนี้ ตรงนี้ หมดเท่านี้บ่ จ้า สวัสดีอีกครั้งจ้า พี่น้อง นี่เห็ดสาวญ้อมื้อนี้เด้อ นี่เด้อ จ้า เห็ดของสาวญ้อ ได้ครึ่งกระหยังจ้าพี่น้อง เกือบเต็ม วันนี้เราสิมาล้างเห็ดเด้อ มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วก็เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย หิวข้าว นี่สิมาล้างเห็ดจ้า เห็ดหมู่ เห็ดก่อแดงนะพี่น้อง เห็ดหมู่ แล้วเนาะสิล้างใส่น้ำเกลือจ้ะ สิแช่ไว้ซะก่อนพี่น้อง แช่ไว้ซะก่อน เราค่อยล้าง แช่เอาดินออกซะก่อนนะจ๊ะ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง อันนี้เห็ดมันปู พี่น้อง เห็ดมันปู คนละแบบกับเห็ดอหย่างนะ อหย่างนะตัวนี้ เห็ดเหลืองนะพี่น้อง นี่นะ จะย้อนหาให้ดูก่อนนะ เหมือนคล้ายๆ กันแต่คนละแบบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นดอกเด้อ อันนี้สิเป็นจุ้มๆ เป็นพวงๆ เป็นคือนี่ คล้ายๆ สาหร่ายเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เนาะ จ้ะ คนละแบบ นี่เห็ด ฮ้องเห็ดเหลืองบ่ เห็ดมันปูบ่พี่น้อง สาวญ้อก็บ่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่กินได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ เรียกเหมือนกันไหม สองชนิดเรียกเหมือนกันไหม สาวญ้อก็บ่แน่ใจ แต่กินได้ โอเค กินได้ก็พอแล้ว มาตัดขาเห็ดล้างจ้า พี่น้อง เห็ดเริ่มสิวายแล้วค่ะ เห็ดวายหมดแล้ว วันนี้ไปกะว่าสิไปเอาคักๆ หลานสาวเอากระยางบักใหญ่ไป ฮอดแต่บ่เคิงกระยางพี่น้อง กระยางบ่หมานบ่ พากันหัวขวัญเดี๋ยวอยู่ บัดเมื่อวานนี่จนเต็มกระยางเลย วันนี้ฮอดบ่เคิงพี่น้องเอ้ย คนก็หลาย คนก็เยอะเหมือนเดิม ป่าแตกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ฟ้าวล้างเห็ดแล้วสิเบิ่ง ลงไปเบิ่ง เขาไต้ก๊อกเรือไฟ เตรียมก๊อกประดับเรือไฟจ้ะ เมื่อเช้าพาเดี่ยวลงใส่บาตร ห่อข้าว ห่อข้าวสาก บุญประจำปีพี่น้อง ก็พาเดี่ยวไปหาเห็ดกับหลานสาวนะจ๊ะ พี่น้อง ฝนตกใส่เมื่อคืนพร้อมกัน ก็เลยเห็ดก็เลยอยากเปื่อยๆ พี่น้อง บวกกับอาการมันเฒ่าพร้อม ก็หาเลือกเอาตัวที่ยังกินได้เนาะ มีเห็ดขาวดิน เห็ดขาวดินจ้า กีบเพิ่นสิบางค่ะ เห็ดขาวดิน อันนี้สาวญ้อสินึ่ง นึ่งไว้ นึ่งใส่ อัดใส่ตู้เย็นไว้กินจ้า โอ้ ยังมีแต่ดอกงามๆ อยู่เลยล่ะ ฝนกะตกฮำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ ฝนกะตกฮำสาวญ้อ แล่นหาถ้ำหลบฝนก็บ่มี ย่างกายละเด้ ย่างกายถ้ำ ไก่กระตากหาวางไข่บ่ อันนี้เขาว่าเห็ดดอกมะอึสาวญ้อคือออกได้นี่เห็ดดอกมะอึเห็ดเหลือง อันนี้เห็ดมันปู เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เห็ดดอกมะอึ นี่เห็ดมันปู จ้ะคิดออกแล้วนี่ มันก็จะ เหลืองเหมือนกันแต่คนละแบบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คล้ายๆสาหร่ายเนี่ยให้พี่น้องดู สีคล้ายๆสาหร่ายพี่น้องนี่จะเป็นดอก เป็นดอก เต็มมวยพอดีพี่น้อง หนึ่งไก่สุกแล้วเพิ่นก็ ยังสิยุบลง จ้ะ ยุบลงแล้วก็ได้น้อยเดียวจ้านี่ หนึ่งเห็ดรวมเห็ดหน้าแร่หน้ามองพี่น้อง จำแจ่วข่าจ้า อ้าว สุกแล้วจ้า หอมห่วยๆ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บจ้า นี่ นึ่งเห็ด นึ่งเห็ดหามามื้อนี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ มาจ้า ผู้ใดอยากมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ สาวญ้อนึ่งสุกละ นี่ หอมห่วยๆ โรยเกลือ แซ่บๆ พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ จ้า นึ่งเห็ดกะสุกแล้วจ้าพี่น้อง สาวญ้อก็สิได้เตรียมตัวเก็บเข้าตู้เย็นจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ จ้า และพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ